เจอใครหรือเปล่าครับ อะไรอย่างเงี้ยแหม
อ๋อ
คีย์คำว่าใครใครมันจะมันจะมันจะลิงก์กันง่ายต่อ
ครับ
แล้วเล่นพุงเนี่ยมันจะคลองกันเห็นปุ๊บรักแรกพบเลยแหมเข้าใจปะที่แบบว่ากันเล่นจีบเลยเห็นไหมสาวสาวงามมาทักเขาแหม
ครับ
เออถ้าจะบอกว่าเห็นเขาก็พี่ค่ะ เออ
สดิ้ง
เออจะดีก็เห็นปะเพราะว่าประโยคประโยคต่อไปเธอก็จะแบบ
แขก
สวัสดีค่ะ มาผิดที่สงานไม่ไม่น่าหรอกไม่เจอใครเลยเฮ้ยไม่น่าหรอกไม่เจอกันใคร
เอ้ามาผิดที่ซะงั้นโอ้ย
ใช่
เดี๋ยวซ้อ
พ่อเหรอแม่บ่พออภัยเลย
ซ้อ
ใคร
อ๋อ
เออใส่หัวใส่
ใคร
มีหน้าล่ะไม่เจอใครเลย
ใคร
เออ ใครอะ
ใครอ่ะ
เปิดเปิดไม้ใส่ใส่
นัดใครไว้หรือนัดใครไว้หรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าค่ะ คือหนูต้องไปงานรับน้องของคณะค่ะ
ครับผม
มารอรุ่นพี่ตรงนี้เลยไม่เจอใครเลย
อ้าว
ก็
ก็เจอพี่ไงครับ
โอ้ย
พี่น้องเขาล่ะ
จะตัวไหมจะตัวไหม
ซ้ำนี่ละเขิน
มาเบิ่งเขาเจ้าจีบกัน
ต่อเลยต่อเลย
โอ้ ค่ะก็ได้เจอแล้วค่ะ
มาดีๆ พี่น้องดีๆ
อีน้อง
เออ
เอ่อน้องชื่ออะไรครับ
อ่า
กินกล้วย
เหมาะกันกับกล้วยมากเลย
ชื่อแอนค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อบอยนะครับ
ชื่ออะไรอวัยวะนะ
วิศวะโยธาปีสี่
ไอ้
แล้วแต่งานบ่
วิศวโยธาปีซี่บุเด้อ
อ่าเขินมาผู้เดียวอ่ะ
เอออย่าหัวเราะสิ
อะไรนะครับหืมหืมอะไรนะครับ
เปล่า เปล่าค่ะ เวลาหนูเขินหนูก็จะชอบทำอะไรแปลกๆแบบนี้เลย
เกาหัวเจ้าของมัน
พูดข้างล่างหน่อย
ไม่แปลกหรอกครับพี่ว่าน่ารักดี
อุ้ย
เกินปุยมุยนะ
พูด อุ้ย
อุ้ยเกิน
เกินไปมุ้ย
อุ้ยอ่ะอุ้ย
เกินไปแล้วเด้อเกินปุยมุยเด้อ
เจ้าคิดได้ไงวะ
ไม่
อุ้ย
อีเกินไปมุ้ยอ่ะ
เกินปุยมุย
พุ่งแรงมากเออพี่มีไอจีไหมคะ
ขอพุ่งแรงกว่าพี่มีไอจีไหมคะ
พี่มีไอจีไหมคะ
บ่มา
หนูก็จะไปฟอ
ก็ของมาที่เป็นแม่
เขามาขอหมองไอจีเขาแลกกันก่อน
อันนี้พี่ว่าแรงกว่านะ
โอ้ยไม่แรงหรอกค่ะ เดี๋ยวนี้ใครเขาก็ฟอไอจีกัน
มามายี่สิบ
อ่ะเราไปขอติ๊กตอกดีกว่า
งั้น เอาไอจีแอนมาครับ
เออ
เดี๋ยวพี่จะไปฟอร์
เออ
แล้วถ้ามีธุระเรื่องการเรียนจะส่งข้อความ
แต่มันอยู่สิบเก้านะ
เอ่อ จะได้ส่งข้อความมาถามพี่ได้ไง
ไปเปลี่ยนสายไล่นะ
อ๋อ ได้เจ้าสิบอกบอสไอจีเนาะ อันนี้
underscore เก้า
พี่เซนพี่เซนพี่เซน
อ่าแล้วแล้วแล้วแต่อันนี้จะเสริมอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
อืม
พอมาถึงไอจีพอพอจบไอจีปุ๊บพวกนี้จะเข้าเข้ามา
ใคร
ระหว่างที่จะถึงไอจีอ่ะเล่นอะไรก็ได้แล้ว พวกนี้จะกลับเข้ามา
อืม
บิ๊กทุกคนจะเข้ามา
เอาเมื่อกี้หายไปไหนทีแรก
ไปเข้าห้องน้ำเลยดิ
ไปกองน้ำแล้วไปหา
เขาไปของน้ำ
ไปหามองไปหา ไม่ไปหาคณะไปหา
ไปหาร้านสนามมาเรามา
ไปหาร้าน
แล้ววันนี้บัดพ่อบอกแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วเอิ
มาผิด
เออ
ญเปล่าอะไรของมาได้หมดเลย
นี่มันคณะวิศวะไม่น่าใช่ไปเข้าห้องน้ำ
ผมเอง
ฮะ
ผม
พวกนี้ก็อ่ะพี่ไปก่อนนะครับเพราะเพราะสิ่งเขาว่าปุ๊บก็แล้วเจอกันนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
ถักไอจีมานะอะไรอย่างเงี้ยที่เล่นไปเลย
แอนก็ยังแบบมองน้ำกลอายประมาณนี้
เออ แมน
โอ้ยคือสิได้เว้าไทยแหละเนาะบัดนี้ก็ไปนำกัน
บอได้เข้าเป่าไทยทั้งเป่าไทยทั้งทั้งเล่าวก็ได้
บอลบอลจะออกฉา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 มค่ะ
ฉากสาม
มันจะออกฉากฉาม
อันนี้บอลออกคนเดียว
เออเออบอกไปก่อนนะ
ฉาก
ฉากฉามนะ
บอกบอกไปก่อนนะโมก่อนบอกเล่า
บอลน่ะออกฉากฉาม
ประมาณนี้บอกกันบอกว่าอุ้ยจะไปกับด้วยนี่มันลานวิศวะมาลานวิศวะต้องเจอแต่อันใหญ่ๆวิศวะนั่นมันอย่าบอก
ครับ
เออ
เออ
ในเกียร์อยู่เนี่ยเกียร์ว่าคนละเกียร์
ลานเกียร์เกียร์เออ
โอเค ฉากนี้ get
อ่าแล้วก็พอจบนี้ก็พอ
เข้าใจละ ฉากสอง
ฉากสองคราวนี้ฉากสองก็เป็น
ฉากสองครับใหม่เจซี
เป็น ไมเจสซี่แอนนุ่นแจ็คกี้ฉากนี้ก็จะเป็น
ไอ้ไอ้แจ็คกี้ไปบอกให้มูฟัง
โอ้ย
บีบบีบแจ็คกี้เลยเพราะว่าทีมแจ็คกี้ยังไม่มาสักคน
บ้าพี่พี่ที่หมูข่อยอยู่พี่ นี่หมูข่อยอยู่ทีมนี่
อ่ะเดี๋ยวฉากสองจะไงบีบอ่ะเดี๋ยวฉันบีบก่อนเพราะว่า เพราะว่าพวกที่จะเข้ามานี้เจสซี่ใหม่อามน้อยเนี่ยเป็นรุ่นพี่ อ๋อเขาเป็น
อะเรากลับ เรากลับจังไดนี่หมูหายไปเหมือนแล้ว
อืม
โอ้โหอย่ามาภาษาไทยมามันกับเบาเป็นเล่ามันกับเบายากเลยเนาะ
อืม
สวยล่ะ
นะ
มากับหมูแต่ว่าตอนนี้มัน
เอารถเอา
เสียไปใจเบิด
เอารถคันนั้นมาเลยบ่ยืมรถแม่มาเลยบ่เนี่ย
รถ เอ อเออ
งั้น
รถสมนะบอ
เออ
งั้นสั่นเดี๋ยวหามอไซค์ไปส่ง
เอารถบ้านข่อยมาสั่นข่อยจะขับออกมา
เออเออ
เออ
เอารถบ้านผู้ข่อยบ่
หามอไซค์ไปส่ง
อืมจะกลับยังไงเหรอหอยิ่งอยู่ไกลซะด้วย
เอา นั่งมอไซค์บ่ได้ติ
อ๋อ
โอ้ยก็ใส่ส่งขาสั่นมันนอ
ได้ ค่ะ
ไอ้สิบอก
ค่ะไอครับหนูกับกานัง
กอดแอว
อืม
เออ
เออ
นั่งตอนท้ายพี่แบบนี้
นั่งซ้อนท้ายอ้ายแบบนี้ ผู้บ่าวสิบ่ว่าติ
อืม
บ่ว่า
อันนี้อันนี้ทำทาถามเขาลองเชื่อว่าเขามีแฟนไปอะนะ
เออ
เออ
บ่ว่าสิว่าได้จังไดเนาะแฟนบ่มีแหม
อุ้ย
เออ
แล้วถ้าอ้ายขอเป็นแฟน
เฮ้ยคอกันง่ายแท้เป็นหยังบ่คุยกันก่อนติเออคือสิบ่
แฟน เอาคุยไปก็เสียเวลาคบกันเลย ถ้าถูกใจจังไปต่อ
โอ้ยแต่ว่าหนูอะเป็นคนเอาใจยากเด้
เอาอย่างสำใดก็สิพยายามลา น้องแอนการบัญชีน่ารักขนาดนี้
โอ้ยหนูเป็นคนงี่เง่านะรับได้เหรอ
เอ๊ะ เออ เอองี่เง่านะ
จะเป็นอะไรพี่ก็รับได้
เออ
ก็ยังว่ามักแหม
อืม
โอ้ยสิเอาให้ได้เลยเป็นบ่เดี๋ยวนี้
อืม
อืม
พี่บอยแอนก็รู้สึกถึงความจริงใจของพี่นะอยู่ด้วยแล้วแอนอบอุ่นเคยได้ยินเพลงนี้ไหม
อย่าบอกเพลงนี้ถ้าสิลองเพลงที่ทุกวัน
แค่มองตาก็รู้ว่าคนนี้ไม่ยังอีก
เอาเปลี่ยนหนูเข้ามา
เออเอา
ครับ
เอาเอาเป็นว่าหนูเข้ามหาลัยมาปีแรกหนูก็ขอฝากพี่นี่แหละดูแลหนูให้ความเอ็นดูหนูค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะพี่บอย
นี่
เนี่ย
เอาอาจารย์บุญพลา บุญพลาได้ไหมได้ไหมได้ไหมบุญพลา
ได้มันมีเพลง
เขาลองเฮ้ยเจ้าของสิลองเพลงอย่าง
อ๋อพี่เหรอ
โอ้ย เขาร้องเจ้าของสิร้อง โอ้ย
ไม่จะร้องใช่ไหมถ้าร้องพี่ก็ไม่ร้อง
โอเคหนู
อาจารย์ซ้อมซิงตาหน่อยให้ผมเนี่ย
เสียงจะน้อย
แล้วก็เดี๋ยวขอขอรันละครรอบหนึ่ง
อ๋อได้ได้ครับ
โอเคที่หนึ่งนะ
เข้าใจแล้วป่ะเนี่ยโอ้เก็ตแล้ว
อ่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมไปตามฉาก
ขอบคุณพี่
เขินบ่บางนึงนี่
เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มฉากแรกก็คือ
ฟินมากค่ะ
มึงคือเบิ่งแต่
เลย
อ๋ออ๋อได้ได้ได้ครับถ้าถ้างั้น
โทรศัพท์มึงฟินน้ำหยัง
ฟินบางอย่างที่ข้อยเบิ่งอยู่
เรารันเลยเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลา
อันข้อยแนมอั่นเบิ่งข้อยก็ยิ้มนำเพิ่น
ว่า
ซ้อมไปด้วย
อั่นยิ้มไปนำเพิ่นน่ะแหมแม่
ซ้อม ซ้อมว่างโต๊ะน้องเด้ออาร์ต
มาซอมเบิ่งเนาะ
น้องๆช่วยหน่อยนะครับ
จักแม่นเพิ่นเฮ็ดเขิน
มันจะมีฉากที่มาจัดร้านเหล้า.